นะครับคนที่ฝึกแล้วรู้นะ เพราะฉะนั้นจะบอกว่าหาต้นหาปลายจุดจบของชีวิตไม่เจอ จริงเลย ตอนที่ผมไปฝึกที่วัดมหาธาตุเนี่ยผมไปเห็นภพภูมิของผมนะ ตั้งแต่เกิดมาตัวนี้นะท่านมองเห็นนะ แต่ไอ้ตัวชาติที่แล้วเนี่ยท่านมองไม่เห็นนะแต่ผมยังแจ่มชัดอยู่ในใจ ถัดไปนี่เห็นหมดเลย สุดตาทิพย์ยังไม่จบที่ผมเวียนตายเวียนเกิดนี่มันจนถึงชีวิตนี้นะ ข้างหน้าอีกแล้วที่จะไปเนี่ย ทำไมถึงจะเห็นท่านฝึกเข้าฌานให้ได้นะ แล้วออกจากฌานได้มันจะมีตัวที่เขาสมมติอภิญญานะเขาสมมติเรียกว่า ปุเพนิวาสานุสติญาณ ญาณละลึกชาติผลหลังได้มีจริงกัน ญาณตัวนั้นคืออะไรก็คือจิตที่ฝึกดีแล้วนะที่นิ่งเป็นฌานได้ แต่ละคนเนี่ยถ้าฝึกจนเข้าฌานได้ออกมามันจะเกิดอภิญญา ไปรู้เห็นตัวเองหมดเลย นี่แหละครับมันเป็นญาณอันหนึ่งที่เขาสมมติว่าภพภูมิหนหลังที่เราเกิดเป็นอะไรแต่อะไร นี่แหละครับของจริงนะ ด้วยเหตุที่การเวียนตายเวียนเกิดของชีวิตเนี่ยยาวนาน พระพุทธเจ้าเคยตรัสไว้ว่า ให้น้ำในมหาสมุทรเนี่ย ที่เราเห็นมันมีเยอะๆในมหาสมุทรหนึ่งชีวิตเนี่ยสมมติเราเกิดตายมาตั้งแต่ เมื่อไหร่ก็ตามแต่เนี่ย น้ำในมหาสมุทรยังน้อยกว่าน้ำตาที่เรา ต้องเสียไปในแต่ละภพชาติ ผมไม่เชื่อ โหเป็นได้ยังไงน้ำในมหาสมุทรมันมหาศาลแต่เมื่อผมไปเห็นในภพภูมิของผมแต่ผลหลังแล้วผมเชื่อว่าใช่เลย โอ้โหมันเวียนตายเวียนเกิดไม่รู้จบมา ทั้งดีทั้งเลวน้ำตาหยดกับผมอะสมัยเป็นพระนะ สงสารตัวเองทำไมมันโง่อย่างนั้น นี่ก็คือของจริง และเช่นเดียวกันบนพื้นดินเนี่ย ที่ท่านย่างเหยียบไปไม่มีซากของชีวิตเลยที่ท่านจะพ้นไปได้ เหยียบลงไปบนซากของชีวิตทั้งนั้นเลยบนพื้นดินเราเนี่ย ท่านมองไม่ออกหรอกครับ แต่ถ้าท่านฝึกจนจิตละเอียดแล้วเนี่ยท่านจะรู้เลยว่า ดินเราเนี่ยมันเป็นซากของชีวิตที่อาจจะเป็นปู่ย่าตายายหรืออาจจะเป็นอะไรก็ตามในอดีตชาติเนี่ย ทับถมสั่งสมแล้วจริงไหม ตอนที่ออกจากท้องแม่ตัวนิดเดียว ใช่ไหมแล้วเราเติบใหญ่มาจนทุกวันเนี่ยเราเอาอะไรมาก็เอาไอ้สิ่งต่างๆดินน้ำไฟลมจากธรรมชาติมาสั่งสม แล้วก็ตายเจ็ดปีนะครับ เจ็ดปีเนี่ยตอนนี้ท่านเอาเจ็ดหารนะ สิ่งที่พ่อแม่ให้มาเนี่ยหายไปหมดแล้ว เกือบหมดแล้ว สิ่งที่มันเป็นใหม่ที่เราเห็นทุกวันเนี่ยไม่ใช่ของพ่อของแม่แล้ว ของพ่อของแม่มันตายไปเมื่อเจ็ดปีแล้ว เนี่ยแล้วเราไปหลงว่าเรายังเป็นลูกของพ่อของแม่ เพราะเราไม่เข้าใจลึกซึ้งเห็นตัวนี้ ที่ผมจี้เนี่ยไม่ใช่ที่มาจากพ่อจากแม่นั่นตายไปตั้งนานแล้ว อันนี้เป็นของใหม่ที่เรามาจากธรรมชาติเนื้อหมูเนื้อปลาผักผลไม้ มาประกอบกันเป็นพวกนี้ นี่แหละครับเนี่ยถ้าเราเข้าใจตรงนี้อ๋อมันเป็น สิ่งธรรมชาติแล้วเมื่อตายแล้วพวกนี้กลับสู่ธรรมชาติทั้งนั้นเลย จริงไหมครับลมหายใจที่ท่านหายใจอ่ะคือลมที่ผมหายใจออกไปอ่ะ <laughs> จริงไหม เออ เนื้อหนังมังสาของท่านนะก็คือซากสัตว์ที่ต้นไม้มันดูดเข้าไปอ่ะ แล้วเราก็ไปกินผักผลไม้อ่ะแล้วมาเป็นของท่านนะ นี่ถ้าใครเข้าถึงสัจธรรมตัวนี้แล้วนะ เราจะเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติเราจะไม่รังเกียจอะไรทั้งนั้นเลยมันจะมีแต่ความเมตตาสงสาร สัตว์ร่วมเกิดร่วมตายร่วมตายในวัฏสงสาร เนี่ยถ้าเราเข้าถึงสัจธรรมตัวนี้เราจะเห็นชัด เช่นเดียวกันเนี่ย ผมเล่าประสบการณ์จริงให้ฟังก็คือว่า มันมีอยู่ครั้งหนึ่งผมไปเอาดินจากนอกบ้านเนี่ยจ้างรถเขาเอามาถมบ้าน โอ้โหอีกคืนนั้นไอ้วิญญาณมันตามมาเยอะเลย มันตามไอ้ดินที่เราถมอ่ะ นั่นแสดงว่าคนหลงอ่ะมันหลงว่ามันเป็นซากของกูไง <laughs> ไปเอามาผมเลยต้องอุทิศบุญกุศลให้เขาไป โอ้เราไม่รู้เลยว่าไอ้พวกเศษดินเศษอะไรที่เราเอามา นั่นเป็นซากของชีวิตของคนหลงของสัตว์หลง ที่มันยังติดว่าในของกูนะ คนไม่รู้ก็อย่างว่าจะขโมยดินใช่ไหม เราไปขโมยซากวิญญาณมันตามมาเนี่ย ตอนผมทำประวัติพระนางจามเทวีนะ ตอนนั้นอนุสาวรีย์ยังไม่เกิดที่ลำพูน ปรากฏว่าที่กู่ช้างเนี่ยคือช้างคู่เมืองก็ฝังไว้ที่นั่นแล้วสร้างเป็นเป็นเป็นสถูปใหญ่เลยช้างนั่งอยู่เนี่ย ช้างคู่เมืองนะ ปรากฏว่าคนไปขโมยดิน ไอ้รถตักนะไปขโมยดินของกู่ช้างอ่ะนี่คือนั้นช้างมาลุยเลยหนีกระเจิดกระเจิงเข้าหมู่บ้านมาจริงๆเลยครับ ของกูมาเอาได้ไหม ช้างมาเลยขนาดต้นไม้แหวกบนพื้นดินนี่มีรอยเท้าช้างโอ้โหก็ต้องสมโภชกันทั้งเมืองลำพูน ถ้าเราอยากมีทรัพย์เราก็เลือกได้ต้องขยันน่ะทำงาน งานคือเงินไง ต้องขยันทำงานมันก็มีทรัพย์ ตอนนี้การมีทรัพย์เนี่ย เราต้องการทรัพย์เย็นหรือทรัพย์ร้อนนะ ถ้าต้องการทรัพย์เย็นหนึ่งต้องไม่ผิดศีล ต้องไม่ผิดกฎหมาย ต้องไม่ผิดธรรม การทำงานนั้นไม่ผิดศีลไม่ผิดกฎหมายและไม่ผิดธรรมทรัพย์ที่ได้มามันจึงเย็นไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับเจ้าของทรัพย์ แต่ตรงกันข้าม ถ้าเรา ขยันทำงานที่ผิดศีลผิดธรรมผิดกฎหมาย ทรัพย์ที่ได้มาเป็นทรัพย์ร้อนมันจะพาเราวิบัติ อุปสรรคปัญหามีแน่นอนครับ ฉะนั้นใครไปดูคนที่ได้ทรัพย์ร้อนเนี่ย มันต้องมีเหตุต้องมีอุปสรรคมีปัญหาให้ต้องเสียเงิน เดี๋ยวรถชนบ้างเดี๋ยวถูกขโมยปล้นบ้างอะไรโจรปล้นบ้าง ทรัพย์ร้อนมันเป็นอย่างนั้นนะผิดกฎหมายผิดศีลผิดธรรม ทรัพย์ที่ได้มาโดยวิธีอย่างเนี้ยมันร้อน คนโบราณนี่เขาฉลาดมากเลย ไอ้ของที่ขายทอดตลาดเนี่ย หรือขายที่ดินที่ขายตามตีนโรงตีนศาลเนี่ยคนโบราณเขาจะไม่ซื้อครับ เพราะมันเป็นของร้อน ศาลยึดมาได้เนี่ยไอ้เจ้าของที่ดินที่มันตายไปแล้วนะมันยังจองนี่ของกู ใครได้มาครอบครองมันก็เดือดร้อน เช่นเดียวกันของที่ขายทอดตลาด ที่ไปยึดมาได้แล้วขายทอดตลาด ธนาคารยึดศาลยึดไปขายถูกๆหรือขาย อะไรนะทรัพย์หลุดทรัพย์ หลุดจำนำอ่ะนะ เออแล้วไปซื้อราคามันถูกกับพวกนี้มันของร้อน คนฉลาดก็ไม่ไปแสวงหา ครอบครองทรัพย์พวกนี้เพราะได้มาแล้วมันเดือดร้อนครับ มันสร้างความเดือดร้อนให้เรา เพราะอะไรก็เพราะไอ้จิตวิญญาณที่มันเป็นเจ้าของทรัพย์เดิมมันตายไปแล้วแต่มันยังหวงนี่ของฉันเนี่ยแต่ถูกเขายึดไปอ่ะฉันก็ต้องตามทวงคืน เนี่ยคนไม่เคยรู้ เพราะฉะนั้นท่านลองถามตัวท่านเองตอบตัวท่านเองนะ ชีวิตนี้เลือกได้ เรามีทรัพย์เย็นหรือเราเลือกแสวงหาทรัพย์ร้อนมันก็อยู่ที่ตัวเราถ้าเราอยากเดือดร้อนก็หาทรัพย์ร้อนเดี๋ยวมันก็เดือดร้อน แล้วทรัพย์ร้อนเนี่ยมันไม่วิบัติเฉพาะตัวเองมันถ้าเรามีครอบครัวมันวิบัติไปถึงครอบครัว นะครับทรัพย์ร้อนดีไม่ดีพาเราเข้าตารางเข้าคุกทรัพย์ร้อนจะเป็นอย่างนั้น นะเพราะฉะนั้นอันนี้เลือกได้นะครับ แต่ผมบอกอันหนึ่งก็คือว่า สมมุติเราทำงานเนี่ยนะ ไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดศีลไม่ผิดธรรมตรงตามหน้าที่สำเร็จเลย แล้วในที่สุดเนี่ยเมื่องานสำเร็จ มีคนเอามาให้ อย่างนี้ไม่ถือว่าเป็นทรัพย์ร้อนนะเพราะว่าเป็น incentive เข้าใจนะเพราะเราไม่ได้เรียกร้องเราไม่ได้ดึงเรื่องไอ้อย่างนี้เรารับได้เป็นทรัพย์เย็น ไม่พาให้เราเดือดร้อนครับ แต่ถ้าเรามีเจตนาที่จะดึงเรื่องให้ล่าช้าเพื่อให้ได้มาซึ่งเงินหรืออะไรเงี้ยนะเพื่อการเรียกร้องคอร์รัปชันหรือคดโกงหรือฉ้อฉลอย่างเงี้ยให้อย่างนั้นทรัพย์ร้อนแต่ถ้าเราทำตรงไปตรงมาด้วยจิตใจบริสุทธิ์แล้วหลังจากงานเสร็จแล้วเขา ให้ incentive อย่างนี้ไม่ถือว่า